เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีมีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลย ไม่ถึง สิบ นาทีครับไม่ถึง ห้า นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับยี่สิบ บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก ไอ จี มาได้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม
เอาเลยครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับวันนี้มาอยู่กันในคลิปสอนโหลดโปรเกมรถนะครับ Car Parking Multiplayer ภาคที่สองนะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดศูนย์แปด นั่นเองนะครับสำหรับใครที่โหลดไม่เป็นสำหรับใครที่โหลดในลิงก์ไม่เป็นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เลยมาทำให้นะครับอ่ะ นะครับหรือว่าถ้าใครอยากโหลดง่ายๆนะครับผมให้ทักเพจได้เลยนะนี่นะครับที่ผมทิ้งลิงก์เพจไว้แล้วก็สามารถ ทักมาใน ไอ จี ในก็ได้นะครับผมเวลาสมัครสมาชิกอะไรแบบนี้นะครับหรือว่ากดที่สมัครตรงนี้ก็ได้นะครับผมนี่อ่ะก็ ทำได้เลยหรือว่าสำหรับใครที่อยากโหลดฟรีนะครับแบบผมแบบโหลดง่ายๆเลยนะครับให้กด มาตรงคอมเมนต์นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับผมคำว่าลิงก์โหลดตรงนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนี้นะครับอ่านี่ตรงนี้คือตรงนี้จะเป็นลิงก์นะอ่ะเรากดไปเลยนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับจะเป็นอย่างนี้นะให้เรากดมาที่อันแรกก่อนเลยนะครับ subscribe on YouTube นะครับผมอันนี้ผมทำในคอมเพื่อมันเพื่อจะให้แบบเห็นภาพมากขึ้นนะครับอ่ามันก็จะเด้งหน้านี้แล้วเราก็กดย้อนกลับมาหน้าเดิมนะครับนี่อ่ากดมาหน้าเดิมตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กดอันที่สองเลยนะครับ like and subscribe on YouTube นะครับผม ปึ๊บ นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้มาแล้วก็เราก็กดไลค์ไปนะครับถ้ากดแล้วก็ไม่ต้องกดแล้วนะครับแล้วก็ subscribe ถ้าใครยังไม่ได้กดนะครับก็กด sub ได้เลยนะครับผม อ่ะแล้วก็ ไปกันต่อครับอันที่สามนะ subscribe and hit bell icon นะครับก็คือ การกดกระดิ่งนั่นเองนะครับขอปิดเสียงหน่อยอ่ะ กดกระดิ่งนะครับถ้าใครยังไม่กดก็กดซะนะครับผมหรือว่าถ้าใครกดแล้วก็กดปิดไปได้เลยนะครับนี่ ลิงก์ก็จะหายไปแบบนี้เลยประมาณรอสักสองวินะครับผมเขาก็จะหายไปแล้วนะครับแล้วก็ like and comment นะครับผม อืม แล้วก็ไลค์ไปได้เลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมเป็นเจ้าของช่องนะผมก็เลย ไม่ต้องนะครับอ่ะเราก็กดปัดทิ้งได้เลยนะครับปั๊บ อ่าแล้วก็ like on video เนี่ยครับ อ่าแล้วก็ไลค์ไปได้เลยนะครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์นะครับ กดได้เลยนะครับ แล้วก็กดปัดทิ้งปั๊บนี่นะครับ จะปลดล็อกตรงนี้มานะครับ unlock link เรากดไปได้เลยชึบทีหนึ่ง อ่ะ มันจะเจอหน้านี้นะครับผมอันนี้เป็นหน้าลิงก์โหลดเกมนะครับ ก่อนที่เราจะไปกดตรงนี้นะ ห้ามกดตรงนี้นะครับผมให้เรามากดตรงนี้ก่อนนะครับ อ่านคำว่า fast download in อันนี้นะครับผม อันนี้คือไม่เกี่ยวนะอันเรากดปัดได้เลยนี่นะครับ ตรงนี้เป็น on นะครับ เรากดปุ๊บ ตรงนี้เป็น off แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นลิงก์สีขาวนะครับ อ่าดาวน์โหลด เอ พี เค สองพันห้าร้อยแปดสิบแปดจุดสิบเอ็ด เอ็ม บี อ่ะ อันนี้คือถูกต้องนะครับผมชื่อไฟล์นะครับ สำหรับชื่อไฟล์จะเป็นชื่อนี้เลยนะครับผม นี่ ชื่อไฟล์จะเป็นชื่อนี้เลยนะครับ โอเคก็ รอโหลดเสร็จนะครับ แล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวผมติดตั้งให้ดูนะครับผม
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่าจะเป็นเกมนี้เลยเกือบสามจิกเลยนะครับ โหลดอย่างนานเลยนะ ก็สามารถกดติดตั้งไปได้เลยนะครับผม Car Parking Multiplayer ภาคที่สองนะครับผม เราสามารถกดติดตั้งไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็ รอสักครู่หนึ่งนะ ตรงตรงนี้ก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเล่นได้หรือเปล่านี่ครับผมกดเข้าไปเลย ปั๊บ Car Parking ทู อ่ะ กดเข้าไปเลยครับปึ๊บ อันนี้คือไม่ได้ตัดต่ออะไรดูได้นี่ครับผมอ่ะนี่กดสีเขียวนะครับ cancel นะครับปั๊บ กดสีเขียวคือจบ รอสักครู่นะครับผมเกมเขาอาจจะโหลดนิดนึงนะครับโหลดทรัพยากร นะนี่ Loading Car Parking Multiplayer ภาพอย่างสวยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแค่นี้ก็สามารถเล่นได้ปกติแล้วนะครับ ง่ายๆเลย อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้อาจจะโหลดช้านิดนึง ถ้าเครื่องใครไม่แรงนะครับ อาจจะช้ากว่านี้ หรือถ้าเครื่องใครแรงก็อาจจะเร็วกว่านี้นี่ครับ แล้วแต่เครื่อง นี่คนมาก่อนเลย นี่ครับนี่รอรอแป๊บหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งกดอะไรนะ นะให้มันเดินเนื้อเรื่องกันก่อน โอเค นี่ครับโอ้โห เรียบร้อยเงินเด้งแบบรัวๆประมาณนี้เลยก็สำหรับเกม Car Parking Multiplayer ภาคสองก็ประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวซื้อ รถให้ดูละกัน ซื้อรถให้ดูละกัน ซื้อรถไหนดีครับเอาไปทำปกนิดนึง รถใหม่ๆมันไม่สวยเลยนะ รถที่มันขึ้นว่านิว คันนี้เท่นะ คันนี้ถ้าแต่งสีเหลืองนี่ เป็นอ่ะ Bumblebee นะครับ เราแต่งอันนี้เลยเราไม่แต่งเครื่อง อุ้ยเฟี้ยวจัด เท่จัดนะครับ อันนี้แปลกๆ เออ อันนี้มันยังพอดูได้นะ เอาอันนี้ดีกว่า โอเค ชึบ ข้างหน้าครับ นี่ โอ้โห แต่งมาแล้วเท่เลย เอาอันนี้ ไม่ใช่ เอาอันนี้ นี่ เอาให้มันมีดำแซมหน่อยอะ อันนี้คืออะไรอะ ตูดเหรอ ท่อครับผม ท่อดีครับ หรือว่านี้ดี หรือว่านี้ดี อุ้ยท่อนี้เท่นะ ท่อเดี่ยว อ่ะ เราเอา เอานี้แล้วกันครับ ข้างๆฮะ ที่เหยียบ ชึบ อันนี้มันจะนูนออกมานิดนึง อันนี้ทรงเหลี่ยม เอ่อ ทรงนี้มันแลจะเท่กว่านะครับ โอเค ไปต่อ ฝากระโปรง นี่ อื้อหือ โอ้โห อันนี้มัน <laughs> ระบายอากาศเยอะเกิน โอเค วันนี้แล้วกันครับ นี่คืออะไร นี่คืออะไร อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ซื้อไว้ก่อน ก็อันนี้ โอ้ มันมีให้แต่งเยอะมากเลยนะคันนี้ แต่งเยอะมาก อืม ใส่ไปก่อนครับ ก็สี โอ้โห สีเท่มาก อุ๊ย อันนี้สวยนะ ฟ้าน้ำทะเลนะครับ เอานี้แล้วกัน สีน้ำทะเล ที่จัด จานเบรก จานเบรกมีเปลี่ยนสีไหม เอานี้แล้วกัน อันสุดท้าย โพลิสต้องใส่อยู่แล้ว โอ้ มีโพลิสให้เลือกด้วย ว่าจะเอาอันไหน นี่จัดเลย เอาแต่งสักนิดนึง เอาเป็นอันนี้แล้วกันครับ ชิป แล้วก็ ไม่ต้องเอาอะไรละ แค่นี้พอ นี่ครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองไปเล่นให้ดูว่าจะเล่นได้หรือเปล่า ไปที่ multiplayer ครับ ไปที่ Highway โอเค เดี๋ยวรอโหลดสักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนี่ก็เล่นออนไลน์ได้แล้วนะครับผมก็เอาไว้เท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าใครอยากให้มาสอนเกมอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อันนี้คือง่ายๆมากๆเลยนะ มันจ้องจะขโมยรถผมอยู่ ผมดูทรงนะครับ คือเท่จัดเลยนะครับ โอเคก็บ๊ายบายฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย
ในใจได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยว่าแค่ fuck you.